ครับวันนี้พามาดูครับอินทผลัมเพาะเมล็ดนะครับ อายุ สี่ เดือนครับเพาะเมื่อเดือนสิงหานะครับ ต้นสิงหา ก็ตอนนี้ก็สี่เดือนแล้วครับ ได้เปลี่ยนถุงนะครับ เปลี่ยนถุง เดิมถุงเล็กนะครับอันนี้เปลี่ยนเป็นถุงใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ เพาะโดย ใส่ มูลวัวนะครับ ขี้วัวนะครับผสมขี้เลื่อยนะครับ นะครับก็ ต้นขนาดนี้ครับอายุสี่เดือนครับ นี่ครับ ก็ เพาะมาได้เจ็ดสิบกว่าต้นครับเจ็ดสิบสามต้นครับ นี่ครับ เจ็ดสิบสามต้นครับ อายุสี่เดือน น่าจะมีตายบ้างนะครับ เนื่องจากว่าตอน เปลี่ยนถุงก็เลยใส่ปุ๋ยไปนิดหน่อยครับ ก็พยายามรดน้ำแก้แล้วครับรดน้ำให้เยอะครับก็ดูเหมือนจะรอดบ้างนะครับ ไม่ตายเยอะครับ เนี่ยครับ อินทผลัม เพาะเมล็ดนะครับ สี่เดือน ในไร่อ้อยนะครับ เดี๋ยวจะไปปลูกก็จะปลูกในไร่อ้อยนะครับไปปลูกในไร่อ้อยอ้อยแบบนี้แหละครับ อ้อยเป็นอ้อยสุพรรณห้าศูนย์นะครับอ้อยคั้นน้ำนะครับ ก็ นี่ครับ ก็รอหน้าฝนปีนี้นะครับเมษาพฤษภาครับ คงจะได้ปลูกนะครับ ก็พยายามรดน้ำ เพราะว่าใส่ปุ๋ยไป ทำท่าจะตายแต่รดน้ำแล้วดูเหมือนจะฟื้นนะครับรดเช้าเย็นนะครับรดหนักๆเลยครับ นี่ครับอีกมุมหนึ่งครับ ใกล้ๆนะครับ